ขอบพระคุณครับ
ถอยกันนะครับขอบคุณครับ เออผมว่าอเมริกาเป็นตัวอย่างที่เราจะเรียนรู้อะไรได้เยอะนะครับอย่างเรื่องการแข่งขันอเมริกาใช้เป็นตัวกระตุ้นนะครับตั้งแต่ผมเขียนไว้ในในรายงานหน้าสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนี่ยอเมริกานี้จะแข่งตั้งแต่ประถมแข่งสะกดคำแข่งตอบปัญหาแข่งอะไรก็แล้วแต่นะครับเสร็จแล้ว ถ้าไปดูเนี่ยคนที่ขับดันจะเป็นพ่อแม่ของของเด็ก ไม่เขาไม่ได้หวังพึ่งรัฐอย่างเดียว อันนี้ก็กลับไปว่าทำไงพ่อแม่ ของเด็กเนี่ยจะจะเข้ามาช่วยนะครับ ผมคิดว่า คนไทยนี่ก็มีคนชั้นกลางเยอะ แต่พ่อแม่เนี่ย ไม่ค่อยได้มีจิตอาสาเรื่องแบบนี้ นะเวลาที่ไป ผมพบว่าจะพูดเปรียบเทียบลูก มากที่จะช่วย เพื่อนของลูก ในอเมริกาเนี่ยก็จะรู้กันว่า แม่เนี่ยจะสอน เพื่อนของลูกที่อ่อน เพราะต้องการให้ลูกเนี่ยเป็นคนดี ต้องการให้ลูกเนี่ยคบเพื่อนดี เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกพอหลังลงหลังหลังหลังเลิกทำงานแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแม่ ที่ไปสอนเพื่อนของลูกที่อ่อน ของแบบนี้ผมไม่เคยเห็นในเมืองไทย ผมไป ไต้หวัน ผมไป เกาหลีในโรงเรียนวิทยาศาสตร์ ผมเห็นแม่เนี่ย มาดูความเรียบร้อยของโรงเรียน มาดูห้องอาหาร มาดู ห้องอะไรสารพัดให้มั่นใจว่า โรงเรียนเนี่ย ได้รับการดูแลเพียงพอ ทำยังไงผมคิดว่าพ่อแม่ไทยจะมีจิตอาสาอย่างนี้บ้าง นอกจากหวังพึ่งรัฐเท่านั้น นะพึ่งรัฐก็ต้องพึ่งรัฐแต่ผมคิดว่าพ่อแม่จะช่วยได้มากเพราะว่าโดย โดย โดยสถิติแล้วเนี่ย พ่อแม่ที่มีการศึกษาเนี่ยช่วยลูกได้มากอย่างฟังวันนี้สองเคสเนี่ย คนที่อยู่ความหลังความสำเร็จของลูกก็คือพ่อแม่ ถ้ามีพ่อแม่ไม่มีการศึกษาเนี่ยจะถามว่าจะมาถึงได้แบบนี้ไหมคำตอบคือไม่ได้ เห็นชัดเจนเลยว่าไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าไปดูประวัติเด็กที่มีความสำเร็จเนี่ยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากแรงผลักพ่อแม่ ผมดูประวัติเด็กโรงเรียนมหิดลแปดปีเนี่ย ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกชาวนาฮะ ทั้งนั้นที่ กสิกรของเราเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมไม่เชื่อไม่มีเด็กฉลาดที่เป็นลูกชาวนา เพียงแต่ว่ามันไม่ได้รับการดูแลมาซะตั้งแต่ ตั้งแต่ประถมนะครับเราก็รู้ว่าเรื่องในที่สุดแล้วเนี่ย สิ่งที่ออกมามันเป็นผลของ ธรรมชาติใช่ไหมครับบอกว่า nature ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลของการเลี้ยงดูและสิ่งแวดล้อม nurture ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเด็กเก่งเนี่ยมันหลุดออกไปด้วยกระบวนการ nurturing ซะเยอะแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ที่ทำยังไงเราจะหา เด็กให้เจอเป็น โรงเรียนจุฬาภรณ์ก็ พยายามในการที่มันไปอยู่ เอ่อ สิบสอง พื้นที่แล้วก็จะมี feeder school กันละกันที่มาจากหนึ่งโรงเรียนก็จะมาจากประมาณหกจังหวัด แล้วก็ เรา นอกจาก เอ่อ สอบเข้าตามปกติแล้วเนี่ยซึ่งเราใช้ ข้อสอบเดียวกันกับเรียนมหิดลกับวมวเพื่อจะจะจะ benchmark เด็กได้เนี่ยในอนาคตเนี่ย เราจะมีโรงเรียนกลุ่มหนึ่งที่เราคิดว่าต้องต้องมีแฮนดิแคป เช่นโรงเรียนสพท ที่มีนักเรียนน้อย ขยายโอกาสนะครับ โรงเรียนตชด โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์โรงเรียนราชประชา โรงเรียนพวกนี้จะเป็นโรงเรียนที่รับเด็ก ที่มี social handicap และ economic handicap นะครับอันก็จะเป็นตัวที่เราพยายามจะไปเอาเด็ก ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นคำตอบท่านอาจารย์ แรกก็คือว่าผมคิดว่าผมคิดว่าพ่อแม่จะมีส่วนมาก นะครับพ่อแม่ต้องช่วยเพื่อนของลูก ผมโตมาในโรงเรียนซึ่ง ครูผมสอนพิเศษ แต่ครูผมไม่ได้สอนพิเศษเด็กเก่ง ครูผมสอนพิเศษเด็กอ่อน ต่างกันนะครับ โชคดีที่เมื่อกี้ ผมไม่ถูกสัมภาษณ์ด้วยผมจะบอกผมโตมายังไง คนสมัยก่อนเนี่ยคนเก่งไม่เรียนพิเศษนะครับจันวรากรกับผมเนี่ย เย็นลงก็เตะฟุตบอลทำกิจกรรมไป คนที่เรียนพิเศษคือคนที่อ่อนและครูสอนให้ฟรีเนี่ยไม่คิดเงิน นะครับไม่คิดเงินนะครับเสาร์อาทิตย์ก็ไปเล่นไม่เป็นไรครับ ก็ก็พ่อแม่ผมคิดว่า ช่วยนะครับ แล้วก็ ตัวการแข่งขันก็ช่วยถ้าเราไปดูนะครับ ก็เป็นเรื่องที่พ่อแม่คงจะต้องลุกขึ้นมามาช่วยกันนะครับถ้าถามผมอย่าอย่าผลักให้เป็นภาระนะครับในอเมริกาเนี่ย ปีหนึ่งจะมีการแข่งขันโดยเด็กในโรงเรียนมัธยมไม่ต่ำกว่าสิบล้านคน ที่มัน stimulate การแข่งทั้งหลายเนี่ย Intel ไอ เซฟ เนี่ยเด็กเข้าร่วมประมาณล้านกว่าคน นะฮะก็จะใช้กลไกอันนี้ก็ถือว่าเป็น enrichment enrichment program เมืองไทยก็เริ่มมีเริ่มมีมากขึ้นนะแต่ผมคิดว่ายังยังน้อยไปนะครับเมื่อเทียบกับกำลังทางเศรษฐกิจที่ที่เรามีขณะนี้เนี่ยทำยังไงพวก ซี เอส อาร์ ของบริษัทเนี่ยมันถึงจะออกมาในการกระตุ้นเรื่องเรื่อง เรื่องพัฒนาการ ของเด็กบ้างนะครับ ส่วน ส่วนญี่ปุ่นอะไรเนี่ยประเด็นที่ที่ชี้ให้เห็นหมายความว่าเขา argue ว่า big science good science ไม่ได้นำไปสู่ ความสำเร็จทางเศรษฐกิจ เสมอไป นะโดยตัวอย่าง สามสิบ สี่สิบ ปีหลัง สามสิบ สี่สิบ ปีหลัง นะครับก็นั่นคือนั่นคือ argument เพราะฉะนั้นเนี่ย พูดง่ายๆว่าถ้าเผื่อนักวิทยาศาสตร์อยากได้รับการสนับสนุนจากสังคม ต้องมีความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม เท่านั้นเองนะครับนั่นคือนั่นคือ message ของไอ้ social contract new social contract ของของ science นะครับโอเคครับยังได้อีกสักคำถามสองคำถามจนกว่าท่าน อาจารย์วรากรจะเชิญผมลงจากเวทีหรือ <laughs> แลกเปลี่ยนความคิดก็ได้ครับ <laughs> เชิญครับผมผมเองก็ ก็ชวนกันนะฮะก็จะก็ช่วยกันนะครับ เรายังมี เด็กเก่งเยอะและผมเชื่อว่า ต้องสร้างหัวรจักร และหัวรจักรโดยธรรมชาติผมเชื่อว่ามันมีทั้งประเทศไทย เป็นความเชื่อเชิญจันครับเชิญครับ
ครับเรียนถามอาจารย์ถึงแนวทางนิดหนึ่งนะครับ คือตอนนี้เนี่ยในในสภาพสังคมของเด็กปัจจุบันเนี่ย ส่วนหนึ่งที่ผู้ปกครองอาจจะต้องมองก็คือความอยู่รอดของลูก นะครับซึ่งบางครั้งมันขัดแย้งกับ กับความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์นะครับ อย่างเช่น ต้องการผลักดันให้ลูกไปเรียนหมอวิศวะหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็หวังในเรื่องของผลตอบแทน ทางด้านความอยู่รอดของเขานะครับ แต่ในขณะที่ทางวิทยาศาสตร์เองเนี่ย ปรากฏว่าผมเองก็มีประสบการณ์ว่าจะมีเด็กที่มาสมัครงานเยอะมากเลยนะครับเข้ากับในส่วนของราชการ ก็กลายแสดงว่าเขามีการตกงานค่อนข้างเยอะ นะครับเราก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่ค่อยได้บุคลากรที่ ทำงานทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยเราสามารถที่จะอยู่รอดได้ตรงนี้เราคิดว่ามีควรจะมีแนวทางยังไงที่จะ ทำให้เขาอยู่รอดได้แล้วเขาก็ใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เขาในการพัฒนาอย่างที่อาจารย์ได้พูดถึงว่าหัวรถจักรนะครับตอนนี้เราก็เลยกลายเป็นแบบ เอ่อเป็นเครื่องมืออันหนึ่งที่จะต้อง ถูก หัวรถจักรของประเทศอื่นนะครับ หรือจากต่างประเทศที่เขามีกำลังมากกว่าเนี่ยดึงเอาไปได้ นะครับอันนี้ก็เรียนเรียน เขาความเห็นท่านอาจารย์นะครับ
อาจารย์ถามผมยังกะ <laughs> ผมรับผิดชอบประเทศ เออผมเองเนี่ยนะครับเออ พอดีเมื่อเช้าก็พูดเรื่องนี้ ผม มองว่าคนไทยที่ ที่เก่ง มีไม่มากพอ ถ้าดูภาพรวมของประเทศเนี่ยนะครับเก่งจริงๆนะมีไม่มากพอ คงหนีไม่พ้นที่เราจะต้องเอาคนเก่งจากที่อื่นเข้ามา เด็กไทยเนี่ย ไม่มี motivation จะค่อนข้างเฉื่อยชา ถ้าเราไปประเทศรอบด้านเนี่ย นะครับภาษาอังกฤษก็ไม่สนใจนี่ผมไม่ได้พูดถึงเด็กเก่งทั่วๆไปนะภาษาอังกฤษก็ไม่เรียนยาก เราไปเวียดนามเราไป ลาว เราไปเขมร เด็กเขา กระตือรือร้นมากเลยเรื่องจะเรียนภาษาอังกฤษ เด็กไทยเนี่ยมือไม้อ่อนจะเป็นจะตาย นะครับผมไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ motivation น้อยมากเลย นะครับ คงจะต้องช่วยให้เด็กไทยมี motivation ผมตั้งข้อสังเกตอาจจะผิดก็ได้สมมติฐานว่าเด็กไทยเนี่ยมันเบิร์นเอาท์ เพราะการเรียนหนังสือ นะเรียนหนังสือสี่สิบชั่วโมงต่ออาทิตย์ แล้วเย็นก็ยังเรียน เสาร์อาทิตย์ก็เรียน แล้วปิดเทอมก็เรียน เด็กต่างจังหวัดก็นั่งรถมาเรียนหนังสือในกรุงเทพ หรือเชียงใหม่หรือขอนแก่นก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กล้ามากกับการเรียนเป็นสมมติฐานของผม แล้วการเรียนของเรามีโหมดเดียวคือถูกสอน ขณะนี้เราบอกว่าอาจารย์วิจารณ์จะบอก teach less learn more การเรียนรู้ต่างกับการถูกสอน เรามีความเชื่อว่าถูกสอนมากรู้มาก คนรุ่นอาจารย์ก็โทษโทษดีต้องเรียนอาจารย์ วรากรกับผมเนี่ย คนรุ่นผมเย็นลงเนี่ยไม่เคยเรียนหนังสือนะ หกปีที่อยู่สาธิตเนี่ย เย็นลงก็กิจกรรม จะไปเตะฟุตบอลจะเล่นบาสเกตจะตีกระบี่กระบองจะเข้าห้องศิลปะ ก็อยู่ตรงนั้นน่ะ กลางคืนก็กลับไปทำการบ้านเหมือนน้อง เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ต้องไปกวดวิชาที่ตึก อะไรตรงสถานีรถไฟฟ้าพญาไทหรือสยามสแควร์ ผมก็เล่นกับเพื่อนบ้านอ่ะผมก็ไปช้อนลูกเข็มช้อนปลาเข็มผมก็ไปช้อน เอ่อเอ่อ เอ่อ อะไร ลูกน้ำมาเลี้ยงปลาเพราะว่าสมัยก่อนมันไม่มีอาหารนะ ผมก็ไปจับจิ้งหรีด ผมก็ทำว่าว ผมก็เล่นลูกหิน ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมเรียนวิทยาศาสตร์มาได้หมดเลยนะจริงๆผมพยายามแต่คงไม่ใช่ที่จะเล่าเวลานี้ ยกอย่างเช่นผมเล่าผมทำว่าวเอง ผมต้องเอาไม้ไผ่มาเหลา ผมเหลาไม้ไผ่เนี่ย ผมก็เข้าใจเรื่องถ้าผมผูกตรงกลางแล้ว มันต้องให้มันได้สมดุลนะโมเมนต์ด้านซ้ายกับด้านขวามันเท่ากันก่อนที่ผมจะถูกสอนในโรงเรียนจะตั้ง สามสี่ ปีผมเข้าใจแนวคิดเรื่องโมเมนต์แล้วอะ ต้องให้ข้อเนี่ย มันอยู่ตรงกลางให้ได้ ถ้าข้อไม่อยู่ตรงกลางผมจะต้องเหลาตรงข้อให้มันบางกว่าที่อื่น ผมผูกตรงกลางแล้ว โครงโครงว่าวมันถึงจะ มันถึงจะนิ่ง เช่นแนวคิดเรื่องการกระจายของมวลเนี่ยมันเข้ามาตั้งแต่ผมอยู่ประถมเนี่ย distributed mass เนี่ย ไม่ใช่ lump mass ผมพยายามจะชี้เห็นว่า เราโตมาด้วยวิธี เราเรียนวิทยาศาสตร์แบบนี้เราเข้าใจหลักการก่อน ที่เราจะมาเห็นสมการ ที่ครูสอนเรา นะฮะนั่นคือนั่นคือการเรียนของคนสมัยก่อน นะฮะนั่นไม่ burn out นะผมผมตั้งสมมติฐานว่า burn out นะผมอาจผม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 อาจจะผิด กลับมาเนี่ยผมคิดว่า ในที่สุด กลับไป ผมว่าครอบครัวมีบทบาทมากเลยนะ ผมพยายามจะสอนรุ่นน้องว่า ครูคนหนึ่งเขามีลูก สี่สิบห้าสิบ คนนะ คุณก็มีลูกคนหรือสองคนทำไมคุณไม่ดูลูกของคุณนะ ทำไมคุณไปให้คนที่เขามีลูกสี่สิบคนดูจังเลย ทำไมคุณไม่ให้เวลาลูกคุณ คุณสอนลูกคุณประเภทเอา อะไรนะเขาเดี๋ยวสมัยหนึ่งนะฮะเดี๋ยวนี้อาจจะดีขึ้นก็เขียนแปะเอาเอาแม่เหล็กแปะไว้ที่หน้าตู้เย็นใช่ไหม เดี๋ยวนี้ผมก็เชื่อว่ายังหลายครอบครัวก็เอาแม่เหล็กแปะไว้ที่หน้าตู้เย็นแล้วก็เดี๋ยวนี้มี Post-it เนี่ยก็เอา Post-it เขียนต่อกันมาได้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวนี้พ่อแม่บางทีอาจจะใช้ iPad โต้ตอบไม่เป็นไรหรือสมาร์ทโฟน แล้ว ผมว่ามันแลกไม่ได้นะ เวลา คุณค่า กับเงิน สิ่งที่ลูกต้องการคือเวลาคุณค่าจากพ่อแม่ แต่พ่อแม่ไม่มีเวลาให้พ่อแม่ให้เงิน หรือให้เครื่องมือก็แล้วแต่ผมผมไม่เห็นทางออก ถ้าดูรายงานการพัฒนาการศึกษาที่สำเร็จไปดูลึกๆอย่างฟินแลนด์และญี่ปุ่น หรือเกาหลีเนี่ย แม่เขาให้เวลากับลูกมากกว่าแม่ไทย นะฮะ คะแนนพิซซ่าสูง แม่จะสอนให้ลูกอ่านหนังสือ คะแนนพิซซ่าของเราที่ต่ำเรามีความเชื่อว่าสาเหตุอันหนึ่งก็คือ เด็กไทยอ่านภาษาไทยได้ได้ไม่ดี แต่เด็กไทยเนี่ยมีครูคนเดียวสอน เด็กสี่สิบคน แต่เด็กญี่ปุ่นเนี่ยแม่หนึ่งคนสอนลูกหนึ่งคน แม่ฟินแลนด์สอนลูกหนึ่งคน เพราะฉะนั้นเนี่ยฐานเยอะมันมาจาก มันมาจากในบ้านนะครับไม่ถึงกับดาวน์โหลดอินเทอร์เน็ตมาให้ทำโจทย์นะ นะฮะมัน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 เริ่มก่อนดาวน์โหลดอินเทอร์เน็ตมาให้ทำโจทย์นะครับเพราะผมมีความรู้สึกว่าต้องกลับไปกลับไปพ่อแม่ แล้วผมคิดว่าพ่อแม่นี่ผลัก ผลักลูกมากเหลือเกินในความเห็นของผมนะครับด้วยความเคารพความรักแต่ว่าบางทีผลักว่า อย่างเด็กที่เรียนหมอหรือวิศวะเนี่ย จริงๆบางทีเด็กไม่ได้อยากเรียนถ้าเคยคุยกันเคยอยู่มหาลัยเนี่ยแต่ว่าพ่อแม่เนี่ยจะเสียหน้า ถ้าลูกไม่เรียนหมอ ไม่เรียนทันตแพทย์ไม่เรียนเภสัช ไม่เรียนวิศวะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูกเรียนเนี่ย คือสิ่งที่พ่อแม่อยากเรียนมากกว่า นะครับ ผมมีเพื่อนรุ่นเดียวกันที่ ลูก ไปเรียนเมืองนอก เรียนแพทย์ วันที่รับปริญญาเสร็จเนี่ยเขาเดินเอาปริญญามาให้พ่อแม่ เขาบอกว่าเขาได้ทำสิ่งที่พ่อแม่ต้องการแล้ว คือเรียนแพทย์ หลังจากนั้นเขาขอทำสิ่งที่เขาต้องการ นะครับผมก็เชื่อว่า ในเด็กไทยจำนวนมากเนี่ยการที่เด็กเรียนอะไรเนี่ย มันเป็นความอยากของพ่อแม่มากกว่า นะครับฝรั่งมีคำพูดที่บอกว่าไอ้ เสื้อสเวตเตอร์คือเสื้อที่ลูกใส่เมื่อแม่รู้สึกหนาว เสื้อหนาวสเวตเตอร์คือเสื้อที่ลูกใส่เมื่อแม่รู้สึกหนาว เพราะฉะนั้น สิ่งที่ลูกสิ่งที่ลูกเรียนปริญญาตรีเนี่ย คือสิ่งที่แม่อยากจะเรียนหรือพ่ออยากจะเรียนก็แล้วแต่ จำนวนหนึ่งนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกหมดไปนั้น คงจะต้องเป็นเรื่องที่ ที่เอ่อ ที่เอ่อจะต้องจะต้อง ช่วยกันเรื่องแนะแนวหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับผมมีความรู้สึกว่า ในที่สุด เนี่ยคนรุ่นเนี่ยน้องๆเขา เขาจบออกไปอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแล้ว ถ้าเขาไม่ได้ทำสิ่งที่เขารัก จนกระทั่งเขาอายุ เจ็ดสิบกว่าหรือแปดสิบกว่าเขาจะอยู่ในลักษณะไหนเนี่ยผมจะถามเหมือนกันนะ จบแล้วจะต้องอยู่อีกห้าสิบปี กับสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบเนี่ย แต่โอเคมันก็มีวิธีกลับมาเรียนมาฝึกอะไรต่อไปได้นะครับ เรื่องตกงานผมคิดว่าจะต้อง สอนให้คน ประกอบอาชีพอิสระมากขึ้นนะครับเพราะว่า งานสมัยใหม่เนี่ย ผมพบเริ่มเริ่มเห็นงานสมัยใหม่ เจอลูกศิษย์สมัยใหม่เนี่ยเขาจะเป็นฟรีแลนซ์ นะเป็นมือปืนรับจ้างนะฮะ พร้อมกับงานหลักด้วย ฉะนั้นผมคิดว่าเป็นแนวโน้มของคนรุ่นใหม่ที่เขาเขาจะเขาจะเป็นนายจ้างและลูกจ้างของของตัวเขาเอง นะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นไม่จำเป็นจะต้องเป็น ลูกจ้างรัฐหรือลูกจ้าง เอกชนเท่านั้นนะครับ สิ่งที่สำหรับผมอยากเห็นก็คือว่า คนที่จบทาง วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ย นะครับโอเคส่วนหนึ่งก็ไปอยู่ในแลบของรัฐหรือของเอกชน ส่วนหนึ่งเราทำไงเราจะมีผู้ประกอบการอิสระทางเทคโนโลยีมากขึ้น แนวคิดเรื่อง Industrial Park Science Park ที่เราพยายามผลักดันกันมา Silicon Valley ของไทย นะฮะอย่างนี้เป็นต้นหรือ Cambridge Science Park ของเมืองไทยทำยังไงเราจะมีที่ แบบนี้ให้คนจบวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเขาได้ออกไป ออกไปประกอบการซึ่งก็มีการ study พอสมควรว่าทำไมมันยังถึงไม่เกิดอย่างเมื่อเช้าผมก็ชี้ให้เห็นว่ามัน มัน ตัวอย่างอันหนึ่งก็ก็ สังคมตะวันออกเนี่ย ความไม่สำเร็จ มันก็จะถูกตราหน้าไปตลอดชีวิต ในสังคมตะวันตกเนี่ยเขาไม่สำเร็จเขาก็ลุกใหม่ได้ทำของใหม่ได้ของเรานี่จะเอาสีกาหัว ว่าเป็นคนที่ทำอะไรไม่สำเร็จอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็เป็นค่านิยมของของสังคม เราจะกู้เงินมาทำอะไร เราก็ไม่มี venture capital เหมือนในอเมริกาหรือยุโรป ของเราเนี่ยกู้เงินมาทำแบบนี้ก็เหมือนกับกู้แบงก์ คือเจ๊งเนี่ยแบงก์ไม่เจ๊ง คนกู้ต้องใช้เงินขณะที่ในต่างประเทศถ้าเขาส่งเสริมตัวนี้ไอ้ตัว venture capital ถ้าเจ๊งก็ต้องเจ๊งด้วยกันไม่งั้นมันจะเรียก venture ได้ยังไง อย่างนี้เพราะมันมันมีหลายๆอย่างนะครับเสร็จแล้วก็ เอ่อ คงจะต้องต้องผมมีความรู้สึกว่าคงจะต้องพยายาม ให้ ให้ประกอบอาชีพ อิสระได้มากขึ้น เวลานี้สิ่งที่อาจารย์พูดถึงหัวรถจักรก็ดีผมไปที่ไหนเนี่ย ผมพยายามบอกว่า เรายังไงไงก็จะใช้เงิน สองจุดสามห้า ล้านล้านจะช้าจะเร็ว นะครับไม่เป็นไรแต่ว่า สิ่งที่มันตามมาขอโทษนะครับผมมันต้องใช้หนี้ไปสามชั่วโคตร คือห้าสิบล้านปีห้าสิบปี ห้าสิบปีนี่สาม generation นะครับ ผมจะบอกไว้เท่านั้นเอง ใช้กันสาม generation เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้เงินให้ดี ใช้เงินให้โปร่งใส เราจะต้องคิดว่า ในกระบวนการใช้เงินนี้เนี่ย คือตอนนี้เนี่ย ท่านนายกท่านก็ห่วงแล้วว่า จะเอาคนที่ไหนมาสร้างอย่างรถไฟ รางคู่กับความเร็วสูงเพราะเราไม่มีความรู้เรื่อง rail system เลยในเมืองไทย นะรถไฟของเรา ถูกทิ้งไว้ ด้วยความรู้รัชกาลที่ห้า นะครับหลังจากนั้นไม่มีความรู้เลยตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งมาเริ่มทำ rail system แต่ว่ายังยัง ยังน้อยมากนะครับเราก็ต้องไปดูว่า แม้จะสร้างแม้จะออกแบบ ระบบรถไฟความเร็วสูงเราก็ออกแบบไม่เป็น เพราะเราไม่เคยออกแบบ นะครับก็ต้องเอา ต่างชาติมาออกแบบเขาก็มาด้วย ด้วยวิศวกรของเขาก็มาด้วยนักวิทยาศาสตร์ของเขา ช่วงก่อสร้างก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาคนที่ไหนมาสร้าง เราคิดว่าประมาณต้องใช้เงินประมาณห้าแสนใช้คนประมาณห้าแสนคน ช่วยสร้างทางรถไฟ สองพันห้าร้อย กิโลเมตร นะครับ เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ต้องการ วิศวะเท่าไหร่ต้องการปวสเท่าไหร่ต้องการปวชเท่าไหร่ต้องการคนจบมหกเท่าไหร่ในช่วงก่อสร้าง เรากำลังต้องไปเรียนอย่างตอนนี้พวกเราก็ช่วยกันนะครับในมหาวิทยาลัย เราไปดูโมเดลของญี่ปุ่น เจ อาร์ Rail เราไปดูโมเดลของซีเมนต์ เรากำลังดูโมเดลของแคลิฟอร์เนีย แคลิฟอร์เนียเนี่ยกำลังจะสร้างรถไฟความเร็วสูง อเมริกาเป็นไม่เคยสร้างรถไฟความเร็วสูงมาก่อนอเมริกาอยู่ได้ด้วยรถยนต์กับ low cost airline แล้วก็พบว่า Logistic cost มันสูงมาก ก็พยายามจะสร้างรถไฟความเร็วสูง อเมริกาก็เริ่มสร้างรถไฟความเร็วสูง นะครับ แล้วเขาก็ ที่ผมชอบก็คือว่า เขาไม่ได้คิดสร้างเท่านั้นนะเขาพยายามสร้าง รถไฟความเร็วสูงเนี่ยแก้ปัญหาอื่นด้วย เช่นแคลิฟอร์เนีย เขาจะออกกฎหมายว่า จะสร้างรถไฟความเร็วสูงในแคลิฟอร์เนียเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์จะต้องเป็นแรงงานของแคลิฟอร์เนีย สิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องเป็นคนที่อยู่บน payroll ของรัฐบาล เช่น single parent family เช่นทหาร veteran เพราะฉะนั้นในการที่อเมริกาสร้างรถไฟความเร็วสูงเนี่ยอเมริกาคิดในเรื่องการยก คนไปด้วย ขณะที่เรายังไม่ได้ยังไม่ได้คิดเลย นะครับเขามี เว็บไซต์ ให้คนที่ตกงานหรืออยากจะทำงานไป register ว่าสนใจจะเข้าร่วมขบวนการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง จบอย่างนี้ประสบการณ์อย่างนี้ แล้วเขาก็จะ match demand กับ supply ถ้าไม่ตรงกันเขาจะใช้วิทยาลัยเทคนิค เขาจะใช้ community college เขาจะใช้มหาลัย จูน ในเรื่อง demand กับ supply นะครับเพราะว่าเราจะต้องช่วยกันคิดอย่างนี้ พวกมหาลัยจะต้องช่วยคิดแบบนี้ แล้วเราต้องคิดอีกว่า ผมพยายามจะบอกว่า แค่ช่วงก่อสร้างเนี่ยมันจะต้องมีการ อพยพคนทั่ว สี่แสนห้าแสนคนที่มาสร้าง รางรถไฟ คนต้องถูก uproot ไป มีการหลั่งไหลเข้ามาของแรงงานก่อสร้าง จากประเทศเพื่อนบ้าน เราคิดได้ยังว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างนี้เป็นต้นปัญหาทางสังคมที่มันจะตามมา กับการมีคนเป็นแสนคนเคลื่อนย้ายทั่วประเทศไทยนี่คือโจทย์ที่ผมคิดว่าพวกมหาลัยจะต้องคิด นี่ยังไม่นับพวก operation ช่วง operation เราก็ต้องถามว่าเราต้องการคนแบบไหน แล้ว เราจะปล่อยให้มี รถไฟ ความเร็วสูง รถไฟรางคู่ ผ่านจังหวัดเราโดยที่ เราไม่ได้ออกแบบเลยเหรอว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับจังหวัดเรา ปล่อยให้กรุงเทพคิดเท่านั้นเหรอ มันจะมีอะไรอะ ที่มันจะโตไปกับ รถไฟรางคู่หรือความเร็วสูง รวมทั้งระบบน้ำ สามแสนห้าหมื่นล้านด้วย โจทย์พวกนี้ผมว่าผมเป็นโจทย์ที่ immediate มากสำหรับผมนะใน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 เรื่องที่ที่มหาลัยจะต้องต้องคิดแล้วก็จะต้องพวกเราในมหาลัยหรือพวกนักวิชาการจะต้องบอกรัฐบาล นะครับต้องบอกรัฐบาล ครับ ก็แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะฮะ ครับก็ไม่เป็นไรผมก็ขณะที่ผมยังอะไรนะชราวัยต้นก็ยังพอทำ <laughs> ครับก็ก็สมควรแก่เวลาแล้วครับก็สี่โมงครึ่งแล้วนะฮะ
ครับขอบพระคุณอาจารย์กฤษณพงศ์อย่างสูงนะคะ
ขอบคุณครับ
ฟังตอนแรกก็ active ยิ้มแย้มแจ่มใสรู้สึกดีดีจังเลยเนาะการศึกษาสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ ประเทศอื่นเขาทำยังไง ประเทศเราจะทำอะไรยังไง แต่พอเจอท่านอาจารย์ตอบคำถามแล้วห่อเหี่ยวเลยค่ะ <laughs> ก็หวังว่าพวกพวกเราในที่นี้อย่าเพิ่งเหี่ยวนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพัฒนาประเทศของเราด้วยกันต่อไปทำอะไรได้ก็ทำหรือคิดว่าทำไม่ได้แต่อยากทำมันก็ต้องลองนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นกระบอกเสียงเป็นปากเป็นเสียงให้รัฐบาลเขาฟังเราบ้างนะคะ